คือเงินนะครับทุกคนแล้วก็ได้เงินด้วยนะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวคาเฟ่กันนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็คาเฟ่ของเขานะครับมีมุมถ่ายรูปสวยมากเลยแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่แบบตอนนี้นะครับเป็นที่โด่งดังมากในโซเชียลนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่เลยคาเฟ่ที่เราจะมานะครับนี่อ่า คนขับรถเราไปแล้วนะครับอ่าเนี่ยคาเฟ่ที่เราจะมาก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะครับทุกคนอ่ะแล้วหลังคลิปนี้นะครับก็จะมีอะไรแนะนำเหมือนเดิมด้วยนะครับทุกคนการที่เราจะมาเที่ยวคาเฟ่สั่งอาหารอะไรแบบนี้นะครับเราต้องมีเงินใช่ไหมครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวตั้มจะมาบอกทริคเล็กๆนะครับกับการหาเงินแบบง่ายๆสำหรับคนที่อยู่บ้านเล่นเกมแบบชิวๆนะครับหาเงินง่ายๆนะครับทุกคนเดี๋ยวตั้มจะบอกหลังคลิปนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราเข้ากันไปในคาเฟ่แล้วก็ไปเจอกันในคาเฟ่เลยนะครับทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในคาเฟ่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคาเฟ่คร่าวๆนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นบนนะครับทุกคนอ่ะของเขานะครับก็จะมีห้องทำเบเกอรี่ข้างบนนะครับแล้วก็ห้องทำอ่าเครื่องคาวของคาวของหวานต่างๆข้างล่างนะครับก็จะเป็นตู้กระจกแบบนี้เลยก็คือเก๋มากทุกคนก็คือตอนนี้เขากำลังทำขนมเค้กอยู่เลยนะครับขนมเค้กแล้วก็ของต่างๆที่เราสั่งไปนะครับก็คือเขากำลังทำให้อยู่ก็คือสั่งไปเยอะมากทุกคนก็คือหิวมาก ตอนนี้ก็คือเพิ่งเที่ยงใช่ไหมเที่ยงปุ๊บผมตื่นมาตั้งแต่เก้าโมงก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมมาปุ๊บคือสั่งแบบเต็มที่เลยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่าสั่งอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคาเฟ่นะครับ หาแล้วนะ
ตั้มทำอะไรอ่ะ
ครับ ผมกำลังหาเงินอยู่พี่โบ
เนี่ยอาหารมาเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
อุ้ยเราต้องเราต้องหาเงินมาจ่ายค่าอาหารพี่โบ
ไหน ไหนดูหน่อยไหนเกมอะไรนะ
อุ้ย เกมเกมมันคือในเกมพี่โบมีหลายแอปให้เล่นเลยมีหลายหลายเกมให้เล่นเลยมีทั้งแบบเป็นสัตว์มีทั้งแบบหลายแบบมากแล้วก็มีแบบต่อสู้แบบแมนๆแล้วก็มีเกมแบบน่ารักคิวๆด้วยพี่โบมีให้เลือกเล่นหลายเกมเลยใช่
แล้วได้เงินด้วยเหรอ
ใช่พี่โบเราฝากแค่หนึ่งร้อยบาทอะเราได้กลับมาเป็นหมื่นเลย
ต้องโหลดยังไงอ่ะ
โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะแล้วพี่โบไป add นะครับก็ add next game เลยนะครับทุกคนแล้วก็กดค้นหาแล้วก็จะเจอแชทแล้วก็อยากสอบถามอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขอโหลดก่อนนะ
ได้ add next game เลยพี่โบ มา อุ้ยพี่โบแหมมาได้เล่นแล้วเล่นจังเลยนะอยากได้เงินใช่ไหมล่ะสนุกแล้วก็ได้เงินด้วยนะเนี่ย
สนุกมากเลยตั้ม ใช่ได้แบบเออสนุกอ่ะ
ใช่งั้นเราเราเลิกเล่นเกมก่อนแล้วเรามากินอาหารกันดีกว่าพี่โบ มาเร็ว
ยังไม่อยากเลิกเลยอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามากินอาหารกันเริ่มหิวแล้วอุ้ยทุกคนเรามาทานกันเลยนะอุ้ยพี่โบเนี่ยแอบไปเล่นเกมมาคงหิวใหญ่เลย
กอง
นะ
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องอะตั้ม
ใช่เราเราเล่นเกมสนุกด้วยแล้วก็เราก็ได้เงินมากินข้าวเยอะขนาดนี้ด้วยทุกคนโคตรคุ้มอ่ะเล่นเกมสนุกแล้วก็ยังได้เงินมากินข้าวแบบนี้ด้วยแล้วก็ได้ถ่ายรูปชิคๆในคาเฟ่ด้วยนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวตั้มขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
อืม
อ้าวทุกคนตั้มก็สั่งเพิ่มอีกแล้วนะครับเนี่ยก็สั่งไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มอีกแล้วนะก็คือบนโต๊ะอ่ะที่สั่งมาสิบกว่าอย่างก็คือยังไม่พอเลยนะครับทุกคนและการที่เราจะกินเยอะได้ขนาดนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ เงินนะครับทุกคนเราต้องมีเงินมาจ่ายเขาด้วยนะครับทุกคนซึ่งเหมือนตั้มบอกไปข้างต้นเลยนะครับว่าการที่เราจะได้เงินนะครับมาทำอะไรที่เราชอบนะครับก็คือการที่เล่นในเกมนะครับทุกคนเล่นในเกมนะครับได้เงินแถมยังสนุกแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะครับแค่ทุกคนแบบนั่งเล่นเกมทุกคนก็ได้เงินแล้วแค่ฝากเข้าไปร้อยเดียวตั้มได้กลับมาเป็นหมื่นเลยเนี่ยตั้มมีเงินมาจ่ายมากินมาช้อปปิ้งอะไรต่างๆให้ทุกคนได้ดูนะครับตั้มอยากมาแนะนำให้ทุกคนเข้าไปเล่นแอป Next Game กันเยอะๆนะครับจะได้สนุกและมีเงินมากินกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ตั้มขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย